พี่น้องครับ ความรู้สึกด้อยในโชคชะตาหรือการเชื่อในเรื่องโชคลาง มองชีวิตเห็นแต่ด้านลบตลอดเป็นจุดอ่อนของมนุษย์ที่ชัยฏอนรู้ดี ชัยฏอนต้องการให้เรามีความรู้สึกแบบนี้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้สึกแบบนี้เราจะอ่อนแอ และมันก็จะเป็นช่องทางให้ชัยฏอนเข้ามาควบคุมแทรกแซงหัวใจของเราได้ ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีบอกว่าอินอัศาบะกะชัยอุนฟะลาตะกุลลาอันนีฟะอัลตุกะซาละกานะกะซาวะกะซา ลาอันนีฟะอัลตุกานะกะซาวะกะซา ท่านนบีห้าม ท่านนบีบอกว่าเวลาที่เจ้ารู้สึก ทำอะไรแล้วมันผิด ทำอะไรแล้วไม่ได้ดังใจ อย่าพูดคำว่าถ้าฉันทำอย่างนั้นโอ้ถ้าฉันทำอย่างนี้มันน่าจะดีกว่าถ้าไม่ลงทุนตรงนี้มันน่าจะไม่ขาดทุนถ้าทำอย่างนี้มันน่าจะได้กำไรกว่าผ่านไปแล้วอย่าใช้คำว่าถ้า เพราะ ฟะอินนะลาตัฟตะฮ์อามัลชัยฏอน คำว่าถ้าของเรากับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยมันจะเปิดประตูให้กับชัยฏอน วะลากินกุลกัดดะรัลลอฮ์วะมาชาอะฟะอัล เปลี่ยนจากคำพูดของคำว่าถ้าทำอย่างนั้น ถ้าไม่ขับรถไปทางนั้นไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุอย่าพูดอย่างนี้ให้พูดว่ากัดดะรัลลอฮ์วะมาชาอะฟะอัลอัลลอฮ์ตะอาลาตักดีรและอะไรก็ตามที่พระองค์ทรงประสงค์พระองค์ก็จะทำให้มันเกิดขึ้น นี่คือชีวิตของเราแล้วชีวิตของเราก็จะไม่มีมุมมองด้านลบในชีวิตอีกต่อไม่มีช่องโหว่ให้เรามองลบในชีวิตอีกต่อไป